สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2565 ข้อที่ 4 กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for TU ครับ โจทย์กำหนดให้ a b และ c เป็นรากของสมการ x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2บวก x บวก6เท่ากับ0ครับ และ a กำลัง2 b กำลัง2และก็ c กำลัง2เนี่ยเป็นรากของตัวสมการ x กำลัง3บวก mx กำลัง2บวก nx ลบ p เท่ากับ0ครับ โจทย์ให้หาค่าของ 2m บวก n บวก p ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับใครที่ลองทำดูก่อนกด pause เราลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ จากโจทย์ครับ การที่โจทย์ให้ข้อมูลมาว่า x กำลัง3ลบ 4x กำลัง2บวก x บวก6เท่ากับ0นะครับทำให้เราได้ข้อมูลว่าไอตัวรากของสมการเนี่ยมีความสัมพันธ์กับตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเนี่ยได้ว่าอย่างนี้ครับ ตัว a บวก b บวก c จะมีค่าเท่ากับลบของลบ c นะครับ ตัว ab บวก bc บวก ca จะมีค่าเท่ากับบวก1นะครับ ก็คือสัมประสิทธิ์ในกำลัง1นะครับ แล้วก็ abc ผลคูณของรากสมการนะครับ จะมีค่าเท่ากับลบ6เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมีการพูดถึงรากของตัวสมการทีหลังนะครับในการสอนในอนาคตเนาะว่ารากของตัวสมการกำลังยกกำลังต่างๆเนี่ยมีความสัมพันธ์อะไรยังไงต่อไปบ้างนะครับ ทีนี้มาดูที่สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ ก็คือต้องการหาค่า 2m บวก n บวก p นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาค่า mn แล้วก็ p ออกมาให้ได้นะครับ นั่นก็คือมาดูความสัมพันธ์ของตัวรากสมการและก็ตัวสัมประสิทธิ์อีกครั้งนะครับสำหรับตัวสมการนี้ จากตรงนี้นะครับจะได้ว่า a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองครับ มีค่าเท่ากับลบของ m นะครับ a กำลังสอง b กำลังสองบวก b กำลังสอง c กำลังสองแล้วก็บวก c กำลังสอง a กำลังสองจะมีค่าเท่ากับบวก n นะครับ และสุดท้ายครับ a กำลังสอง b กำลังสองคูณกับ c กำลังสองจะมีค่าเท่ากับลบของลบ p ก็คือมีค่าเท่ากับบวก p นั่นเอง มาถึงตรงนี้เราก็เริ่มจะได้เห็นรูปแบบบางอย่างแล้วนะครับ ก็คือข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำมาต่อยอดหาข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ อันดับแรกที่เราน่าจะเห็นแล้วดูรู้สึกง่ายที่สุดนั่นก็คือตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแค่ยกกำลังสองเราก็ได้เลขตรงนี้ออกมาเลย พอได้เลขตรงนี้มาปุ๊บก็จะได้ค่าบวก p ออกมาเลยนะครับ อันนี้ผมให้แต่ละตัวเป็นสมการดังนี้นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ 1 อันนี้เป็นสมการที่ 2 สมการที่ 3 ครับ อันดับแรกจะหาค่าของ a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสองกันนะครับ จึงพิจารณาสมการ 3 ครับ จึงยกกำลังสองสมการ 3 ทั้งสองข้างของตัวสมการนะครับ จึงได้เป็น a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสอง มีค่าเท่ากับ36 ครับ เพราะฉะนั้น p จึงมีค่าเป็น 36 นะครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วเนาะ ต่อมาหาตัวนี้นะครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองเท่ากับลบ m นะครับ ในที่นี้ผมจะพิจารณาที่สมการที่ 1 นะครับ ยกกำลังสองทั้งสองข้างของสมการที่ 1 นะครับ ฝั่งซ้ายจะกลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองครับ แล้วก็บวกกับ 2 ผมดึงตัวแปรร่วมตัว 2 ออกมาเลยนะครับ จะกลายเป็น 2 คูณกับ ab บวก bc บวก ca นะครับ เพราะผลการกระจายเนี่ยมันจะมีพจน์ของตัว 2 ab บวก 2 bc บวก 2 ca นะครับ ผมแค่ดึงตัวแปรร่วม 2 ออกมาข้างนอกนี้เท่านั้นเองนะครับ จึงมีค่าเท่ากับฝั่งขวาจะเหลือกลายเป็นบวก4นะ บวก4กำลัง2กลายเป็น 16 นะครับ เราทราบค่าของ ab บวก bc บวก ca เรียบร้อยแล้วจากสมการที่ 2 นี้นะครับ จึงเอามาแทนค่าเนาะ จึงกลายเป็น a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2แล้วก็บวกกับ 2 นะครับ เพราะว่า2คูณ1เป็น2เนาะ มีค่าเท่า16 เพราะฉะนั้น a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2เท่ากับ 16ลบ2เป็น 14 นะครับ ซึ่งตรงนี้เองก็จะมีค่าเท่ากับลบ m ดังนั้น m จึงมีค่าเป็นลบ 14 ได้อีกค่าแล้วนะครับ และสุดท้ายครับ เราจะหาตัวนี้กันครับ a กำลัง2 b กำลัง2บวก b กำลัง2 c กำลัง2และบวก c กำลัง2 a กำลัง2ก็คือหาค่า n นั่นเองนะครับ ผมจึงพิจารณาที่สมการที่ 2 แล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งซ้ายจึงกลายเป็น a กำลังสอง b กำลังสองครับ บวก b กำลังสอง c กำลังสองบวกกับ c กำลังสอง a กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกับ 2 คูณกับab คูณ bc กลายเป็น a b กำลังสอง c ครับ ab คูณ ca กลายเป็นบวกกับ 2 a กำลังสอง bc นะครับ และสุดท้ายนะครับ พจน์ของ 2 คูณกับ bc คูณ ca กลายเป็น 2 ของ ab แล้วก็ c กำลังสองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ยกกำลังสองเนาะ ก็คือมีค่าเป็น 1 นั่นเอง ตัวฝั่งซ้ายนะครับจัดรูปใหม่นิดนึงนะครับ พจน์นี้ผมแทนค่าเป็นตัวแปร n ไปเลยนะครับ แล้วก็บวกกับดึงตัวแปรร่วม 2 abc ออกมานะครับ แล้วก็คูณกับ a บวก b บวก c มีค่าเป็น 1 นะครับ ค่อยๆแทนค่าเข้าไปนะครับ ตัว abc เรารู้เรียบร้อยแล้วว่ามีค่าเป็นลบ6จากสมการที่ 3 นะครับ ตัว a บวก b บวก c ก็คือมีค่าเป็นบวก4จากสมการที่ 1 ครับ มีค่าเท่ากับบวก1เพราะฉะนั้นจึงกลายเป็น n ลบกับ2คูณ4ได้8 8คูณ6ได้48 กลายเป็นลบ48 นะครับ มีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้น n มีค่าเป็น 49 โจทย์ต้องการหาค่าของ 2m บวก n บวก p นะครับ จึงมีค่าเท่ากับ2คูณ m ได้2คูณลบ14 นะครับ บวก n ก็คือบวก49 นะครับ แล้วก็บวก p ก็คือ 36 จึงมีค่าเท่ากับ2คูณลบ14 ได้ลบ28 บวก49บวก36กลายเป็นอันนี้เป็น 85 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับบวก57 นั่นเอง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ 2m บวก n บวก p ก็จะมีค่าเป็น 57 นั่นเอง ต่อมาเรามาดูวิธีที่ 2 กันบ้างนะครับ จะเห็นว่าจริงๆตัวนี้ครับ ตัวสมการนี้สามารถแยกตัวประกอบออกมาได้นะครับ เพื่อหารากของมันเนาะ คือวิธีข้างบนวิธีแรกก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นวิธีที่ คิดโดยที่สมมุติเรายังไม่ต้องหาค่ารากของตัวสมการนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นวิธีการแบบหารากของตัวสมการออกมาเลย แล้วก็คิดออกมาเลยนะครับ คิดยังไงมาดูกันนะครับ ตัว x กำลัง3ลบ 4 กำลัง2บวก x บวก6นะครับ ความจริงแล้วมันสามารถแยกตัวประกอบได้ดังนี้ครับ เราสามารถหารได้โดยคิดแบบหารสังเคราะห์นะครับ มาตั้งหารสังเคราะห์ได้ดังนี้ครับ เป็น1ลบ4บวก1บวก6นะครับ เลขที่น่าจะใช้ได้แน่ๆก็คือเป็นลบ1นะครับ ดึง0มาแล้ว1 1บวก0กลายเป็นบวก1ครับ ลบ1คูณกับ1กลายเป็นลบ1มาทดไว้ตรงนี้นะครับลบ1บวกกับลบ4กลายเป็นลบ5ครับลบ1คูณกับลบ5กลายเป็นบวก5ทดไว้ตรงนี้ครับ1บวก5กลายเป็นบวก6ครับลบ1คูณกับบวก6กลายเป็นลบ6ครับลบ6บวก6กลายเป็น0นะครับ ก็คือได้เศษ0นะครับ เลขต่อมาครับ ผมจะใช้เป็นเลขบวก2นะครับ2คูณ1กลายเป็นบวก2ครับ มองไว้ตรงนี้ลบ5บวกกับบวก2กลายเป็นลบ3 2คูณกับลบ3กลายเป็นลบ6กลายเป็น0บวกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้สามารถแยกตัวประกอบได้ดังนี้เลย นั่นก็คือจะเป็น x ลบกับลบ1คือตัวนี้นะครับ x ลบกับ2แล้วก็ตรงนี้เป็น x ลบกับ3นะครับ มีค่าเท่า0หรือจัดรูปใหม่ก็คือจะกลายเป็น x บวก1คูณกับ x ลบ2คูณกับ x ลบ3มีค่าเท่า0นะครับ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ ลบ1ได้ บวก2ได้ บวก3ได้นะครับ นั่นก็คือตัว a กำลัง2 b กำลัง2 c กำลัง2เนี่ย ถ้าสมมติไม่เสียในทั่วไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างกันเนาะในการที่จะคิดว่าตัวไหนเป็น a หรือ b หรือ c นะครับ ผมก็กำหนดให้ลบ1เป็น a 2เป็น b และก็3เป็น c นะครับ เพราะฉะนั้น ดังนี้ก็จะกลายเป็น a กำลัง2เท่ากับ1ครับ แล้วก็ b กำลัง2เท่ากับ4และ c กำลัง2เท่ากับ9นะครับ จาก a กำลัง2 b กำลัง2แล้วก็ c กำลัง2เป็นรากของตัวสมการนี้นะครับ ก็จะได้ว่าตัว x กำลัง3บวก mx กำลัง2บวก nx ลบ p เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ x ลบ a กำลัง2ครับ คูณกับ x ลบ b กำลัง2คูณกับ x ลบ c กำลัง2ครับ ก็คือจะมีค่าเป็น x ลบ1คูณ x ลบ4คูณกับ x ลบ9นะครับ ก็ค่อยๆคูณเข้าไปก็ได้ครับ จะกลายเป็นผมจับคู่นี้ก่อนครับ กลายเป็น x กำลัง2ลบ 5x บวก4นะครับ ถ้าไม่ทันลองกระจายคูณกันก่อนก็ได้นะครับ คูณกับ x ลบ9นะครับ คู่นี้คูณกันนะครับ กลายเป็น x กำลัง3นะครับ ต่อไปหาสัมประสิทธิ์ของหน้า x กำลัง2นะครับ สัมประสิทธิ์ของหน้า x กำลัง2เกิดจากคู่ x กำลัง2คูณกับลบ9นะครับ กลายเป็นลบ9 x กำลัง2อีกคู่หนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือจะเป็นลบ 5x คูณกับบวก x นะครับ คู่นี้ก็จะกลายเป็นลบ 5x กำลัง2ครับ จึงมีค่าเท่ากับ รวมกันคือลบ 5x กำลัง2ลบ 9x กำลัง2กลายเป็นลบ 14x กำลัง2นะครับ ต่อไปสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง1นะครับ สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง1เกิดจากตัวลบ 5x คูณกับลบ 9x กลายเป็นบวก 45x คู่อื่นก็จะเป็น 4x คูณกับบวก x ก็กลายเป็นบวก 4x นะครับ รวมกันกลายเป็น 4x บวก 45x กลายเป็นบวก 49x รับสัมประสิทธิ์ของหน้า x กำลัง0นั่นก็คือบวก4คูณกับลบ9นะครับ กลายเป็นลบ36 เทียบสัมประสิทธิ์กันนะครับ เพราะฉะนั้น m เท่ากับลบ14 n เท่ากับบวก49ครับ แล้วก็ p ลบ p เท่ากับลบ36 เพราะฉะนั้น p ก็คือเท่ากับ36นั่นเองโอเคครับ แล้วก็เข้าไปเขียนต่อใน 2m บวก n บวก p เนาะ เพราะฉะนั้น 2m บวก n บวก p ก็เท่ากันเลยครับ มาคิดก็จะกลายเป็นมีค่าเท่ากับบวก57นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ